ชี้พิกัดรวมโปร คิวเท็น มาแชร์ต่อกันค่ะ ผิวแห้งอยากมีผิวนุ่มชุ่มชื่นสุขภาพดีทั้งภายในและภายนอกควรมีเลยนะคะห้ามพลาด ตัวแรกนะคะ คิวเท็น จากแบรนด์ Global Vitamin ซึ่ง 1 แคปซูลให้สารสำคัญอย่าง คิวเท็น วิตามิน E และซิงค์อัดแน่นกันมาเพียง 89 บาทเท่านั้นห้ามพลาดจัดโปรมาดีขนาดนี้ ตัวต่อมา คิวเท็น จากแบรนด์ The Nature ตัวนี้มีส่วนประกอบของโคเอนไซม์ คิวเท็น ถึง 30 มิลลิกรัมให้มาแบบเน้นๆกับโปรโมชั่นพิเศษเพียง 99 บาทเท่านั้นจากปกติ 420 บาทคุ้มมากเลยค่ะ ต่อมา คิวเท็น จากแบรนด์ ไบโอแคป ซึ่ง 1 ขวดบรรจุ 30 แคปซูลสามารถทานได้ถึง 1 เดือนในราคาเพียง 99 บาทเท่านั้นหายากมากเลยนะคะราคานี้ ตัวถัดมา คิวเท็น จากแบรนด์วิตามินพลัสตัวนี้ก็ให้โคเอนไซม์ คิวเท็น มาแบบจุกๆปกติขวดละ 420 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นเพียง 89 บาทเท่านั้นห้ามพลาดกับโปรแรงแบบนี้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ คิวเท็น จากแบรนด์ Pharma World 1 ขวดบรรจุถึง 30 แคปซูลสามารถทานได้ถึง 1 เดือนเลยนะคะเพียง 79 บาทเท่านั้นแบงค์แดงเพียง 1 ใบมีทอนเกินต้านมาก ทั้งหมดนี้ก็เป็น คิวเท็น ทั้ง 5 แบรนด์ที่ราคาสุดคุ้มได้รวบรวมไว้ให้ในตะกร้าด้านล่างแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีโปรเด็ดของอะไรจะมาชี้พิกัดให้อีกนะคะกดติดตามไว้ได้เลยนะ